Maybe I, I, I don't know maybe they know.
เอาเลยเหรอจะจะไลฟ์เลยเหรอ
ไล่ไปแล้ว
อ้าว ไลฟ์ไลฟ์แล้วเหรอ โอเคครับ นี้เรา มาถึงที่ สถานีพร้อมพงษ์แล้วครับ ก็ เดี๋ยว ขอเดินลงบันไดก่อนนะครับไม่งั้น มีร่วงกันได้ เดี๋ยวเราไป ออกทางไหนไปออกทาง ไลฟ์แล้ว <laughs> ไลฟ์ไม่บอกลืมบอก ไม่มีใครบอกกันเลยแล้วเราไปยืนคุยกันที่หน้านี่ไหมครับ ไปตรงที่ไปตรงลานตรงเอ็มควอเทียดีไหม อาจารย์เช่ครับเดี๋ยวไปออกฝั่งเอ็มควอเทียดีกว่า ออกฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปยืนคุยกันตรงเอ็มควอเทียนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตกลงเลิกตกลงตอนนี้สายที่ผมอยู่ไหนเนี่ย
สายที่หกก็ ก็ก็เลยก็มาแล้วนะแต่ว่ายังไม่ถึงที่ที่เราต้องการ
เราเราออกจากตรงนั้นกี่โมง
ต่อจากนั้นประมาณ
สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมง
ห้าโมงสี่สิบ
ห้าโมงสี่สิบตอนนี้กี่โมง
ทุ่มยี่สิบ เอ่อก็คือใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงสี่สิบนาที
อืม
ถ้าแท็กซี่ก็ประมาณสามสิบนาทีครับปกติ
เดี๋ยวขอ ผ่าน ประตูกั้นออกก่อนนะครับ พี่เป็นไงบ้างครับการขึ้นรถเมล์ไม่ได้ขึ้นนานไหม
เอ่อครั้งสุดท้ายก็ปีที่แล้วขึ้นนอนไปดู พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่า ตอนคริสเตียนก็ขึ้นบ่อยตอนหลังๆก็ รถอย่างนี้แล้วต้องรีบอย่างนี้ก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างล้วนๆครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือ Grab Bike สลับกันแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องเอาเรื่องเร่งด่วนแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันต้องสับไปสับมาระหว่างทางมันก็ทำให้รู้สึกว่าก็ขึ้นรถไปทีเดียวก็ดีกว่าแต่ว่าเมื่อกี้ก็ได้เจอกับ ประชาชนได้คุยกับกระเป๋ารถเมล์ได้คุยกับคนที่นั่งอยู่บนรถเมล์นะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก็ประมาณสามสามสิบนาทีนั่งแท็กซี่เอาก็ประมาณร้อยบาทแต่ว่าถ้ารถเมล์ก็กลายเป็นสามชั่วโมงแต่ว่าก็แค่ประมาณเอ่อ ประมาณห้าสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็หายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาต้องประหยัดในช่วงที่เศรษฐกิจของแพงค่าแรงถูกแบบนี้ก็ต้องแลกกันด้วยเวลาก็ได้เห็นภาพก็เล่าให้ฟังว่ามันรอนานมากขึ้นเพราะว่ารถมันน้อยลงนะอย่างที่อย่างที่บอกจริงๆถ้าช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลสนใจอยากจะ ช่วยเหลือประชาชนนะแล้วก็ประหยัดพลังงานก็น่าจะเอารถขสมก กลับมาให้ได้เยอะเพราะว่าคนต้องการรอใช้เยอะแล้วก็เขารอนานเกินไปเพราะมันรอนานเกินไปคนก็เลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนที่แทนที่จะไปที่สยามก็ไปเปลี่ยนที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ขึ้นที่ชิดลม บี ที เอส มาเพราะคืนนี้เรามีเรามีนัดผมกับอาจารย์สุรเชษฐ์มีนัดแถวนี้ก็เลยมาด้วยกันแต่ว่าได้ขึ้น บี ที เอส ก็ได้ขึ้นเส้นที่เป็น เส้นที่หน้าหน้าหนึ่งตอนนี้เนาะก็เส้นสายสีเขียว
อ่าใช่ ใช่ใช่ ครับ
ยาวขึ้นเยอะเลยนะสมัยก่อนเนี่ยมันแค่บางนากับแค่ดินแดงหรืออะไร
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้กลายเป็นคูคตไปจนถึงเคหะก็
ถูกต้องครับ
ก็อย่าเพราะตอนโควิดก็อาจจะไม่ได้มี ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งมากวันนี้อาจารย์คุยอะไรกับอาจารย์ชัชชาตินะใส่
ครับ
เรื่องสายสีเขียว
ก็วันนี้เผอิญท่านชัชชาติมาที่สภานะฮะผมก็โดยกรรมาธิการคมนาคมก็เชิญมาที่สภาก็มีคุยกันอยู่ประเด็นของผมเนี่ยสามประเด็นนะฮะประเด็นที่หนึ่งก็คือแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าชัชชาติที่เป็นผู้ว่าที่ชนะการเลือกตั้งอย่างชอบธรรมนั่นหมายความว่าอะไรครับคือท่านท่านทำอะไรอ่ะจะมีคนเชียร์อยู่เยอะมี power ทางสังคมเพราะไม่ได้ปล้นใครมาดังนั้นท่านพร้อมที่จะแก้ปัญหาใหญ่ๆคือท่านอยู่ในสภาพที่มีศักยภาพพร้อมที่แก้ปัญหา สองก็คือ สิ่งที่เป็นข่าวกันว่าท่านจะแก้ปัญหาโดยไอ้เรื่องห้าสิบเก้าบาทตลอดสาย
อืม
นะฮะผมก็เลยถามเหตุผลที่มาที่ไปนะฮะซึ่งก็เข้าใจตรงกันนะครับว่า
อืม อืม อืม
มันเป็นการเรียกว่า hot fix
อืม
เออคืออันนี้เราไม่ได้พูดถึงการขยายสัญญาสัมปทานที่จะเป็นในหกสิบห้าบาทสามสิบปีแบบอัศวินนะ
อืม
อันนี้สัมปทานยังอยู่เพียงแต่ว่าไอ้เฉพาะหน้าที่ไม่มีการเก็บค่าโดยสารน่ะมันก็ควรจะเก็บได้แล้วไม่งั้นกทมก็ต้องเอาคนทั้งกรุงเทพอะมาแบก
อืม
ถูกไหมฮะก็เป็นการแก้ปัญหาแบบ hot fix ไปก่อน แล้วก็เลยคุยกันประเด็นที่สามว่าเออเราเข้าใจแหละว่ากรอบอำนาจหน้าที่ของกทมกับการแก้ไขปัญหาระบบขนส่งสาธารณะทั้งระบบเนี่ยกทมเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของทั้งหมดอ่ะ
ระบบทั้งหมดอ่า
เออก็เลยพยายามจะแสวงหาจุดร่วม
อ๋อ
แสวงหา ดาวเหนือร่วมกันว่า
อ่า
ไอ้ดาวเหนือเนี่ยที่ควรจะเดินทางไปเนี่ยในบริบทของประเทศโดยกรมกองต่างๆจะเดินไปยังไงในบริบทของผู้ว่ากทมควรจะเดินไปยังไงเพื่อเลิกปะผูกปัญหา
อ่า
แต่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างเป็นระบบ
โอเค
แล้วเราก็มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมวางบนโต๊ะก็คือในเรื่องของตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วม
อ๋อ
ครับผม
โอเคก็ครับสรุปสรุปวันนี้ทั้งหมด ใช้เงินไปสี่สิบห้าบาทนะสี่สิบห้าบาทแล้วก็เดินทางไปทั้งหมดเก้าสิบห้านาที ก็ก็จะได้เห็นภาพนะว่าตกลงแล้วขสมก ที่ หายไปน่าจะประมาณอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็พวกรถ อี วี ที่กำลังจะออกมาแล้วก็คนที่หายไปเนี่ยมันทำให้ประชาชนต้องรอนานขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ได้มาขึ้น บี ที เอส นิดหนึ่งก็จะได้ให้อาจารย์เขาเล่าให้ฟังว่าไอ้ไอ้ข้อเท็จจริงปัญหาเป็นยังไงบ้างก็ได้เห็นภาพก็จะได้เอาข้อมูลนี้ไปใช้ในสภาต่อครับก็คงไม่รบกวนเวลาทุกคนมากไปกว่านี้นะครับอาจจะไลฟ์สั้นๆเล็กน้อยเพราะว่าไม่อยากจะรบกวนเวลาทุกคนนานแล้วผมก็ต้องไปกินเลี้ยงต่อก็หวังว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นมือใหม่หัดไลฟ์นะครับมือใหม่หัดไลฟ์ก็ลองดูเห็นว่า ถ้าไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอื่นหรือว่าเป็นคุณชัชชาติทำเนี่ยก็ได้ใกล้ชิดประชาชนดีก็เป็นมือใหม่หัดไลฟ์ถ้า ทำได้ไม่ดีพออะไรก็ต้องขออภัยไว้ที่ด้วยแต่ว่าคิดว่าเป็นประโยชน์ได้ใกล้ชิดกับประชาชนครับวันนี้ขอ จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เอาไว้คราวหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราขอปิดไลฟ์คันนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะมาไลฟ์ให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ